ไปแล้วพี่น้องซ้อนท้ายกันไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องเกาะติดได้แบบนี้บ่ได้เด้นี่บ่ได้เด้นี่บ่ได้แล้ว สวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องครับผม ต้องเกาะติดสถานการณ์ได้แบบนี้บ่ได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 ้ผมก่อนพี่น้องแดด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 ไปแล้วไปแล้วสอนนุชกับบอสโจลงพื้นที่ ลงพื้นที่เฮ็ดอิหยังซั้นเดะ ผู้ใดบีบแตรใส่ข้อย โอ๊ยคนสวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขึ้นรถบัสเหรอ
ให้น้องขึ้นรถบัสไหมล่ะ
ฮะ
น้องไปรถบัสไหมล่ะ
น้องจะไปรถบัส เอารถมาจอดนี่เหรอ
ใช่ครับ
เซเล่ไปไหนอ่ะ
เจเน่บ้านป้า
อ๋อ อันนี้คือมา
เอาบอสเรียกประชุม
อ๋อ มาแล้วบอสมาแล้ว มา เข้าโฮมสวัสดีพระเอกครับผมพูดนะโอ้เฮ็ดเปิ้นเบิ่นอยู่แท้มันคือเปิดเพลงใส่กันคักเถอะ <laughs> กินข้าวแล้วไปนี่
ครับ ฮอน ได้ฮอดโดนบ่กินแล้วครับ
ฮอดจะโดนแล้ว ตื่นขึ้นก็มาเลยล้างหน้ามาเลย
ล้างน้ำล้างอยู่บ่
ล้าง
ตอนโทรหาคือว่า
ทั้งกระตื่น
มาประชุมกันยังกลับไปล้างอยู่ล่าง
กระจุ่มกันยังกลับไปอาบ
อ๋อ
ล้างหน้าซื่อๆ
ล้างหน้าซื่อๆ
เออ ไปเบิ่งไปเบิ่งทางในไปอืมมาแล้วมาแล้วพี่น้องสั่งการแล้ว โอ้ยสวัสดีพี่การแชร์ครับ พี่การแชร์ครับ สวัสดีครับ
เอาเพชรนาเมื่อหันเพชรนาเมื่อวานนี่เพราะว่าเขาห้องกับกลางเลยเพราะว่า
ใช่หยัง
พ่อไกกลางหุ้มยังไงคือให้หนาแหล่แต่พอ
ญาติ
เอา
แบบน้ำโคกออกดัง
หยอกหยอกดอกพอคิดหอดคิดถึง
เจ้าจ้างลูกเว้าแม่นบ่
กลางห้องกันไหนก็นานเลยอะ
เจ้าจ้างเว้าแม่นบ่
มันย้อนแสงมันย้อน
โอ้ลูกบอกก่อน
มันย้อนแสงกับพอมันย้อนแสง
เก็บให้พ่อแหน่ลูก โอ้
หอนแห้ง
อหย่างเนาะ
โอ้แล้วแล้วจ้างลูกเว้าติ
เอาสิได้จ้างอีหยังเขาเว้าด้วยใจเว้าความจริงเออ
เขา ไก่อีพอกลางหุ้มย้อนแสงมันกันน่ะ
เจ้าเจ้าจ้างคนอื่นเจ้าก็เลยคิดว่าบุญสิเป็นที่เจ้าแมันบ่เออ
นั่น
เอา
เออ
ข้อยบ่ได้จ้าง
เออเราฮ้อนเป็นบ่ปอมแปมมาแล้วออกฮ้อน
ตัวแม่ คนนี้เอ้าคนยาสูเบิร์ดตัวนี้อยู่นี่
มันมีแต่คนจะสูน
เอายโสธรเพชรบ้านแพง อืม
เออเนาะยโสธรเพชรบ้านแพงปีหน้าเด้อเจ้าไปเฮ็ดให้มันเป็นยโสธรเพชรบ้านแพงเด้อ
นะ บ่บอกพี่น้องไทยโสจ้างดู๋ดู๋แหน่
นั่นล่ะ
ศรีสะเกษจ้างหลายกว่า
เจ้านั่นไปบอกพี่น้องเจ้าหลาย
ศรีสะเกษจ้างหลายกว่า
เออ
อืมตั่ว
ยโสธรจ้างดูอยู่ค่ะ
โดนโดนจ้างเทื่อหนึ่ง
เสียหยามัน
โอ้ อีหล่ามันหน้าแหล่เบิ่งหันหน้าใส่กล้องเบิ่งโอ้ โอ้หันทางนี้เออจั่งบ่แหล่
อีพ่อแห้งนาแหละอีพ่อไม่แห้ง
พ่อ พ่อแหล่ก็ช่างพ่อเถาะลูก
เอาแล้ววนกันแล้ววนกล่องแล้วหน้าแม่แหล่บ่
หนาแม่บ่แหล่ค่ะ แต่ว่าหนาพ่อหนูนี่แหล่อยู่
เออ
โอ้
หยอกน้องพ่อคิดฮอด
จ้าปิยพรเลาเอารถไปเองเดะ รถส่วนตัวเลารถหกล้อเลาเอาหกล้อมาร่วมกับอั่นบอสคันหนึ่ง เออ
ป้า
ขนาดที่ตั้งหัวคอว่าลงทุนซื้อหกล้อเดินทางเองเนาะอีหลี
เออ เออ บ่ เจ้าคือบ่เอาซั้น
เขาเรื่องเขาโพดลงโดนแล้ว
ไปลบเขียนใหม่
เขาเบิ่งจะหลอนละ
โอ้
เออ
ประชุมครับ ประชุมแล้ว ประชุมแล้ว ตั่ว เรียกประชุมทีมงาน
พ่อหนาแล้วไปไปน้ำมูกกับค่ะแล้วมาคนเดียว
บ่ บ่ไปเดะ มาเกาะ
ก็สิมีหมูหยอก
เกาะติดสถานการณ์ นี่ดิหยอกเลานี่เดะนี่เลาเป็นตาหยอกตั่วนี่ นี่หยอกเลาหล้าคือสิมีหมู่หยอกพ่อบ่ไป หยอก อั่น แม่ปินี่แหละ โอ้เล็กเออว่ะ <laughs> เออนั่นเห็นบ่เลาหยอกง่ายคือหยัง
เมื่อยน้ำพอเด้อ
คันแม่บ่เฮ็ดจังซี่ก็แล้วก็บ่ดีใจได้ลูกคันแม่แม่ต้องให้ความร่วมมือเรา
ไงไปพอ
ข้อย เมื่อยเด้อว่ะ
แม่พวกแต่ยานุ่มดิ
ค่ะเออ
พวกแต่ยานุ่มโอ้ย
เออ
อิหยัง
จะเอ๋แม่จะเอ๋แล้วล่ะ
อิหยังเกาะ
พวกแต่ยานุ่ม
ยาหนุ่ม
ยานมยานม
คืออิหยัง เดี๋ยว
ที่จริงเราสิบ่ยาง่ายเด้เออ แล้วแล้วอั่นแล้วกินนมบาดแน่นกินนมนมห้าวเรา
นี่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 
แม่
หายใจว่าทันหนาและเสาเขา
แม่ แม่
หนาและกันเขาก็เลยเศร้าไปกิน
โอ
โอ้้ไปเลยแก
อิหยัง
แม่โดมเอาเก้าอี้มาให้
โอ้ดี
แม่ดีดี
หน้าพวกคนดีมาก
แม่เลาเป็นตาแพง
เมื่อหน้าพวกก็ยีมาให้แม่เชื่อพ่อ
เอา
ฮะ
แขกรับเชิญกลับมา
ไส บ้าเจ้าของโดมตั่วนั้น
เออเขาเป็นแขกเออเขาเป็นเจ้าของ
เลาเป็นแขกเจ้าของโดม
น้องเผา
โอ๊ย
ผู้สาว
อุ๊ย แม่
อย่ามั่นค่ะ
เดี๋ยว
อย่ามั่นค่ะ
ช่วงช่วงจังซี่เนาะแบบว่าผู้ใดมาไก่เราผู้ใดมาหอมแก้มเรา
ด่าเลย
มันต้องใส่แอลกอฮอล์บ่ต่ำกว่าสามขวด
โอ๊ย
พ่อจะโซกระโปรงไปได้หรอพ่อ
พ่อนี่ต้องเช็ดแหม คนมาหอมน่ะสกปรก
โอ้ เขามีเสือเออแมนอยู่พอพ่อหลานสะอาดเยี่ยมอ่องคืออย่างนี้
อืม อีหลี ไปนำพ่อบ่รู้ติลูก อีหล่าละ ไม่พ่อหอมแก้มนะเพิ่นว่าถ้าผู้ใดหอมแก้มพ่อได้ใช้แอลกอฮอล์สิลองหอมเบิ่ง
เอาพวงมาลัยเงินล้านมามาแลกก่อนค่ะ ที่ใดเมื่อวานเนี่ย
เออ เออ อีหล่าสิย่างไปนั่งไสว่าหั้นย่างไปโลดลูก
เอายังหาพ่อเนี่ยล่ะแต่ว่าสายตาสั้นไหม
พ่ออย่าเฮ็ดนี่ พ่ออย่าเฮ็ดนิสัยแบบนี้เลยพ่อนะ
ฮะ
พ่ออย่าเฮ็ดนิสัยแบบนี้เลยพ่อนะ
เลียวเห็นพี่เลียวหาพี่ปุ๊บปั๊บบ่เห็น
บ่แมงวันลง
บ่ได้อั่นบ่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ไหมค่ะ
ไปหยังหาหยัง
หาพี่ปุ๊บปั๊บค่ะ
ปุ๊บปั๊บบ่อยู่
เห็นเล่าว่า
บ่ทันเห็น นั่งอยู่นี่ล่ะเห็นสิบอก นั่งลง ไปหาแนวมานั่ง
นั่งนั่งตักนี่ได้ป่ะค่ะ
ได้จ้า แม่นขึ้นอยู่เทิงรถบัสพู้น
อีพ่อใส่เสียไหมพ่ออ่านออกบ่
อ่านออกแล้วเนาะ
พูดหยัง
My name is กมลชัย
โอ้แม่นอยู่
อีหลี
แล้วมันแม่นหม้องใดล่ะ
นี่แต่อั่นพี่ปีเลาก็ยังอิน เอ็กต้า อิหยังอะ เอ็กต้าโอ อิหยังอ่านว่าอิหยังลูก
พันหลาอ่านภาษาอังกฤษออกแล้วก็ฝรั่งซะแล้วเนาะ
นั่นดิ รถกระบะ
โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้
แม่น เอาต่อไปก็จะเป็นการประชุมทีมงานนะครับผมนะครับก็สิขออนุญาตลงคลิปลงไลฟ์พี่น้องซะก่อนส่ำนี้ตั่ว เวทีก็อยู่นี่แต่กี้ตอนนี้ก็คือออกแปลนเอิดเติดต่อไปก็สิเป็นภาพบรรยากาศเก่าเก่าครับพี่น้อง เข้ามาโดมก็สิเงียบมิดซีรีครับบ่มีผู้ใดครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออั่นพี่ปิยพรพอให้ได้
เออ
หยอกได้เว้าได้หยอกอยู่ เออ ซั้นตั่ว
ข้อยกำลังสิว่าเหลือไว้อยู่ในความทรงจำข้อยเลยคิดยากแต่ว่าสิเหลือไว้อยู่ในความทรงจำ
สิมัน บ่เหลือความทรงจำล่ะ
เออ
เดี๋ยวก็สินำไปคือเก่า
เออ
โอ้ ไปแล้วรถกระบะ โอ้ แม่ยายนุ่ยบ๊ายบาย
อาแม่นุ่ยเจ้าก็ได้เมีย
บ๊ายบาย
มันมีรถกู
ยงยกมือไปเออหืออิหยังเกาะรถขายหยังเกาะว่าหั้นนี่ รถแก่หมูพะนะเออเอานั่นนั่นข้อยบ่ได้ว่าเด้ออือแม่นุ่ยเลาคือรู้จักบ๊ายบายหมู่ดีแท้บ๊ายบาย
ว่าอยู่ใน
เออกะโกงคักคักตั่วนั้น
ก็ยังว่าอยู่ในกลุ่ม
รถประจำตำแหน่งไม่แหลมรถกง
เออ รถโกงรถไป
กงหยังอ้ายกงหยัง
อ่าโกงกับข้าวโกงกับข้าว
กงหยัง โอเคกงกับเขา
เออบ่กล้าเว้าให้เลาดอกคันสิว่ารถโกงหมูก็เด็กน้อยว่าไปแล้ว
บ่ปอก็บ่กล้าว่าดอกเขาก็นั่นบ่ล่ะสิว่ารถกงลิงก็บ่แม่นเนาะมันก็บ่กล้าว่า
เออ โอ๊ย ข้อยบ่เกี่ยวเด้อ รถโกงลิง
ข้อยบ่เว้านำเด้อข้อยฟังซื่อๆ
เออ
อ่างเปาเว้าผู้เดียวเลยคิด
เออเออเอาอีหลาแล้วล่ะติลูก
ทัวร์ลงอีกบ่นี่
แล้วเดี๋ยวเขาลงโฆษณาแล้ว
โอ้โอ้ฮึม
แม่ทัวร์ลงอีกบ่นี่
ลงโลด
รถรถลึงแล้ว
ีเหยียบขวดน้ำฟุ้งใส่ซ้อหั่นมี
ถือกว่าล่ะ
ถือกันแล้ว เต็มเต็มๆเลย แต่แล้วก็ถือเลขดูหลาย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเข้าไปยัง
ขวดน้ำเปล่ารถเหยียบขวดน้ำครับ เอา
คือจะมาถารับเบียร์ยังชีพแท้
เอาแม่นอีหลีตัวล่ะ เราได้เหรอเด้
อังเปาเอ้ยว่าเออนั่นล่ะเออแม่กำลังสิว่าหันไปทางคุณเออ
เอา เว้ย แม่ กระทุบอยู่ทางหลังพี่
อันเรื่องพูดเดี๋ยวเอาตั้งนี่ติ
ทางหลังทางหลังเหนือกว่าเด้
ตั้งนี่ติ
นี่แฮงคักมาไหมแฮงคัก
เออนี่
เว้ย
อุ้ยรับเบี้ยยังชีพเด็ก
อาการเจ้าออกจากห้องนั้นแล้วบ่ ง่ายออกหมดแล้ว บ่เศร้าเด้ แล้วเต่าอีหยังไปถึงมาอยู่
โอ้ เราขึ้นห้องเบิดละ
ขึ้นแล้วผมมาเต็มหน้าบ้านยายดมเออเศร้า
ไปน้ำเจ้าบ่
มีเอามาหยัง
อ๋อฝากไว้ตัวเนาะ
โอ้คือให้เราปาก
เออ นั่นเดี๋ยวเจะคล้าของเฮียนก็สิให้ฝากตัว
เออ
เจ้าของเฮียนนั่งอยู่นั่น
เอาบอดคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ซ้ำเนี่ยครับนะครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับฝากกดแชร์กดไลค์
สาว่า ว่าหยัง
กด Subscribe กดติดตามเฮาทุกผู้ทุกคนครับนะครับทีมงานลำเพลิน OFFiCIAL นี่ละนั่งหน้าเดียวเอ็นลินอยู่น้ำกันนี่ละเออ
เออกล่องเจ้ากลับบ่ได้เนาะ
บ่
แพงมันกลับว่าได้
ไอโฟนกลับกล่องบ่ได้
ไอโฟนสิบห้าก็เฮ็ดมากลับกล้องเลยเลยเวลาถ่ายคลิป
บ่ได้เด้อพยาการซื้อมาแล้วคือกัน
ได้อยู่บ่
กลับบ่ได้
บ่ได้ บ่ได้ก็บ่ซื้อสิไปซื้อ Samsung แล้ว
เออ แม่ว่าสิซื้อซัมซุงให้เราลงกรุงเทพนี่ล่ะเครื่องละ2,500
มันถ่ายคลิป มันถ่ายคลิปมันกลับกล้องบ่ได้
ซื้อมาแล้วก็เอาให้คนอื่นที่เขาเจ้าของบ่ถนัดใช้คือ iPhone
เออเพราะว่าอังเปาสิมักใส่ไอโฟน
เอา ก่อนคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยลืมสวัสดี สวัสดีครับ
ได้ข่อยนำบ่จะออกมาเบิ่งดูบอกสวัสดีป้าสวัสดีหมวกไป
ได้ ได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ
นี่แม่ปีเราก็สิไปโหลดอันนั้นเด้